สวัสดีครับ วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะครับพี่ๆนะ วันนี้ผมเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ เป็นแบบแนวตั้งดูนะครับ เผื่อมีพี่ๆอาจจะชอบแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับนะ อาจจะดูแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับ ในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ มาเปิดราคานะครับ ให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ มาชมกันที่องค์แรกในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญกุมารแบ็คแฮมนะครับ ออกวัดกำแพงแสนปี 50 นะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาท เจาะห่วงมีห่วงเดิมให้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นกุมารนะครับนะ นี่นะครับ กุมารแบ็คแฮม ด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ด้านล่างเขียนว่าวัดกำแพงแสน ตรงกลางก็จะเป็นยันต์นะครับ ถือว่าสภาพน่ารักเลยนะครับ สวยๆนะครับนะ ผมเปิดราคาองค์ละ 400 บาทนะครับ องค์ละ 400 บาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระกริ่งแสนตำลึงนะครับ จัดสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2552 ออกวัดหนองพงนก เป็นเนื้อสำริดรมดำนะครับนะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ กล่องด้านในเป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับ เขียนว่าพระกริ่งแสนตำลึง เนื้อสำริดรมดำ หลวงปู่แผ้ว ปวโร วัดหนองพงนก จังหวัดนครปฐมนะครับ สภาพถือว่าสวยๆเลยนะครับ พระไม่เคยผ่านการใช้งานนะ ด้านใต้เขียนว่าพระแผ้ว ปวโรนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ รับประกันพระแท้ให้ทุกรายการนะครับนะ เปิดราคาองค์ละ 500 บาทนะครับ สำหรับพระกริ่งแสนตำลึงนะ เปิดราคาองค์ละ 500 บาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญที่น่าบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ เหรียญไม่ใช่เหรียญนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อตักม้อนะครับ ถือว่าเป็นพระที่น่าบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะ รูปหล่อตักม้อนะครับ จัดสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2550 วัดหนองพงนกนะครับ รุ่นสมบูรณ์พูนสุขนะครับนะ สมบูรณ์พูนสุข หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโร อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับนะ นี่ดูสวยงามมากๆนะครับ พี่ๆท่านใดทำงานเกี่ยวกับค้าขายนะครับ แนะนำรุ่นนี้นะครับนะ นำไปใช้พุทธคุณนะครับ หลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันต์นะครับ ยันต์นะมหาเศรษฐีนะ ใต้ฐานเขียนว่า สมบูรณ์พูนสุขนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ ลักษณะของกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พิธีมหาจักรพรรดิมหาตราธิราช 108 คณาจารย์ปลุกเสกนะครับ รูปหล่อพ่อแผ้ว ปวโรนะครับ สมบูรณ์พูนสุขนะ หรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือรูปหล่อตักม้อนะครับ เปิดราคาองค์นี้ 400 บาทนะครับ เปิดราคาไว้องค์ละ 400 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ประกันแท้ให้ทุกรายการนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระผง ท่ากระดานนะครับรุ่นอริยทรัพย์นะวันนี้ได้มาเป็นเนื้อดำนะครับพระรุ่นนี้มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะครับเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับพี่ๆนะแต่ราคายังจับต้องได้นะครับราคาอยู่ในหลักร้อยนะครับพระมีประสบการณ์นะเป็นเนื้อดำนะครับออกวัดกำแพงแสนปี50นะ เปิดราคานะครับองค์ละ300บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ300บาทจัดส่งฟรีนะครับ ต่อไปนะครับพระรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับเสมากำแพง10 หมื่นนะครับหลวงพ่อแผ้วนะด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อแผ้วนะครับ อันนี้ได้เดิมจากวัดเลยนะครับซีลเดิมจากวัดพระไม่เคยผ่านการใช้งานสภาพเดิมๆออกวัดหนองพงนกปี50นะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับสภาพถือว่าสวยน่ารักดีนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะเป็นห่วงตันนะครับแล้วก็ตอกโค้ดลงไปเป็นยันเถาะนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ ส่วนด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับเขียนว่าวิเศษนะนี่ ด้านหลังนะครับ โค้ดวัดหนองพงนกก็จะเป็นแบบนี้นะครับปวโร50นะ2จุดนะครับ อำเภอกำแพงแสนนะครับนะแต่เขียนว่า หมื่น อำเภอกำแพงแสนนะครับหรือว่า10 หมื่นนะที่ชอบเรียกกันขออภัยนะครับพูดผิดนะพี่ๆนะ นี่กำแพงแสน คำว่าแสนนี่ก็จะเป็นตัวเลขนะครับนะเป็นตัวเลขนะครับก็เลยเรียกชื่อรุ่นนี้ว่า กำแพง10 หมื่นนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลมากๆนะครับปัจจุบันก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับนานๆครั้งกว่าจะเจอมาสักครั้งหนึ่งนะครับ องค์นี้ผมเปิดราคา500 บาทนะครับ500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับก็ยังมีเหลืออยู่นะครับพี่ๆนะเหรียญเสมานะครับมีกล่องเดิมให้นะครับเมื่อกี้ลืมแจ้งนะครับกำแพง10 หมื่นไม่มีกล่องนะครับนะ นี่ แต่ได้ซีลเดิมจากวัดนะครับไม่มีกล่องให้นะครับนะ มาชมต่อไปนะครับ เสมา9ยอดนะครับหรือว่ามหามงคล89นะครับ มีกล่องเดิมนะครับเนื้อทองฝาบาทเอาราคาเดิมนะครับ350 บาทนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับ จัดสร้างเมื่อปี51นะครับจัดสร้างเมื่อปี51นะแต่นำมาจำหน่ายตอนปี54นะครับ นี่นำมาจำหน่ายตอนปี54ปลุกเสก51นะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับเอา350นะครับมีกล่องเดิมให้นะครับ แล้วก็มีเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับซีลเดิมเหมือนกันนะครับ นี่เนื้อทองแดงราคา250 บาทนะครับ250พร้อมส่งนะครับด้านหลังก็จะเป็นยัน9ยอดนะครับนะด้านล่างเขียนว่ามหามงคล89นะครับวัดหนองพงนก นี่ นะครับ ปี51นำมาจำหน่ายปี54มีกล่องเดิมให้นะครับซีลเดิมจากวัดแบบนี้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่ๆนะผมมาลองมุมกล้องใหม่นะครับอาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยทุกท่านด้วย นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ